วันนี้ผมมาเดินตลาดนะครับแป๊บนึงแป้งเดี๋ยวจะซื้อพุทรา
น้ำไม่มีแล้วนะพุทราเนี่ยเดี๋ยวพริกเยอะวันนี้เอาพริกเยอะมา
ไปกินดีกว่า ก็นี่พุทราชาวบ้านน้องแป้งเอาไหม ไปที่ขายนะพุทราไข่ไงครับ
ขอบพระคุณมากเลยส้ม2 โล 50 บาทเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจ้าไป2
เอาให้ถุงหนึ่งครับ เอาให้กิน
โล 50เด้อเลือกเลย
เอาไปเลยไป
หวานชัวไม่มั่วนิ่มนะจ๊ะ
เอา 200
อร่อยแน่ๆนะจ๊ะกับส้ม
นี่เราจะกินพุทราเชื่อมนะครับเราไม่จ่ายตังค์
เดี๋ยวตอนเย็นไม่มี
พุทราเนาะ
เท่า
อะไร
เอา
ไหร่นะคะ
กินนะจ๊ะ
พุทราแล้ว
เอาพุทราครับไอเนี่ยมากินยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวกินมากตอนเย็นไม่มีอะไรทานนะจ๊ะ
นี่
เวลาดูทีวี
อันนี้เก็บ
เอาเรียกเอา
ไป
มานะ
ตามทุ่งละ
ก็ปอกส้มกินไปเรื่
อันนี้หนึ่ง
อันนี้ไปก่อนก็ได้อะ
อยๆ เดินมาเลย
ขอบคุณครับไอ้นี่อะไรเนี่ยครับเทาปะ
ลูกห้ำ
ทำ
เราก็นึกว่าเอาอันนี้
ที่ไม่ราดน้ำจิ้มขายไม้เท่าไหร่คะ
ถอยหลังเลยครับ
เอาเงินแดงเท่าไหร่หยิบได้เลย
ไม้ละ10 บาท
แม่กินไหม
ก็ไม่รู้แต่ตอนนี้อิ่ม
องุ่นมาจากอะไรต้มได้ยัง
เอาอันนี้สองไม้อันนี้ไม้
2 โล 50
เอาไม้ไหนก็ได้
ไม่ต้องจิ้มครับ กินลูกชิ้นไม่จิ้มไว้เฮ้ยมีข้าวหลามมันนี้ขายดีมากเลยไป เดี๋ยวไว้แย่งน้ำแปงกินดีกว่าเวลาหิวๆ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
นี่คืออะไรนะ
ปลากิมไข่เต่า
กิม10 บาท
10 บาทถุงปลากิมไข่เต่า
อะไรนะ
มันจะเป็นกะทิแล้วก็จะเป็นคล้ายๆรสช่องแต่มันไม่ใช่มันจะมันเขาเพิ่งทำเลยไงในหม้อนี่ไง
มันร้อนเหรอ
บัวลอยถุงนะ
ลองกินดูไหม
เอาดิเป็นถุงก็ได้ ได้เยอะแล้ว10 บาท
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
10 บาท ขอดูจังหน่อยนะ คือมันจะมีหวานๆแล้วจะมีมันๆตรงนี้ครับคนละหม้อแล้วก็ใส่ถุงขายแล้วยังมีพวกตะโก้ขายด้วยนะมีลอดช่องสิงคโปร์ น้องแป้งขอกินของหวานก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกันต่อตรงอื่น อะไรไหม นี่น้องแป้ง
ไม่ใช่อันเนี้ยขนมครกไข่ปะ
ใช่ขนมครกไข่
ไม่อยากกินด้วย
ยกครกนี่น้องแป้งใจเย็น เอาดิ สนใจไหม กุ้งเต้น30 40 30 40 30 40น้องแป้งเอาไหม เราแวะมาครับทั้งหมด เอาถุงนี้ก็พอว่ะ เอาพี่เอาถุงนะ เอากุ้งเต้นให้ถุงครับเอาถุงเล็กก็พอนะครับ ดูวิธีการทำก่อน น่าจะกระบวยเดียวละที่เหลือก็คือเป็นเครื่อง โอ้เฟี้ยวเฟี้ยว แยกก็ได้ครับ เอาแค่30ก็พอนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวจะมาทำน้ำให้เรานะอันนี้ของคนอื่นนะครับ
กินได้หมดละเยอะเลย ลูกค้ากินนะจ๊ะเอาเรื่องแดงกินได้เลยนะ
ยังดึงกล่องให้หน่อย <laughs> บนเดี๋ยวไปจับเอา อุ้ย เขามีอีกเรานึกว่ามีแค่นี้อยู่ข้างบน โอ้โห ไปจับจากไหนมานะเพียบเลย โอ้โหครับนึกว่ามีนิดเดียวครับดูนี่เยอะมากครับกุ้ง ปลาดิบ เปรี้ยวปาก นะเวลาใส่นี่ปุ๊บๆเลยอ่ะ นี่น้ำเชื่อมมะนาวน้ำปลาแล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็ชูรส พริก คนครับ แค่นั้นเอง แยกถุง เดี๋ยวจะไปกินกัน ที่พักต่อนะครับ นี่นะอาศัยตลาดนัดครับที่นี่มีตลาดนัดตอนเย็นวันอาทิตย์ด้วยครับค่อนข้างใหญ่เลยนะปกติจะต้องไปหากินในเมืองแต่ว่าผมมาดูบรรยากาศในตลาดนัดนะครับก็เดินครั้งแรกครับที่หนองปรือ เราจะไปกินกันต่อ เสร็จแล้วครับ แล้วก็นี่ผมตั้งใจตัง30อ๋อโอ้โหนี่โอ้โห อลังการงานสร้างครับนะเดี๋ยวจะไป นั่งกินต่อครับที่ริมบ่อน้ำที่ผมได้ไปกินข้าวกันนะครับ อ๋อ เอา เฮ้ยจรวดอะไรวะน้องแป้งวะ จรวดอะไรบินอยู่บนอากาศวะ ไม่รู้น้องแป้งมันโดนหรือมาอะไรวะขอดูหน่อยครับมันเป็นว่าวหรือเป็นอะไรวะนะ อะไรวะ ของเล่นแน่ๆครับเดี๋ยวเจอเรา เครื่องบินอากาศ เนี่ย ของเล่นไปฝากยอดแสนนี่ฮานะไปได้เชงตรงนะน้องแป้ง ไปต่อ ไปดูครับว่าน้องแป้งจะกินอะไรต่อ ไข่นกกระทาน้องแป้ง ไปต่อ เอาแกงก็ได้นะโอ้โหดูนะร้านข้าวแกงในตลาดนั้นนะครับใหญ่มาก ไม่มีหรอกอันนี้เนี่ยแกงเปิด ใช่ไหมโอ้โหน่ากินมากครับ
เอาข้าวเหนียว
แล้วต้มข่าที่เอาข้าวสวยแล้วก็มีหอยดองก็มี
ข้าวสวยนี่ขายยังไงคะ
แกงต้มจืดด้วย หอยดองก็มีน้องแป้งเอาต้มจืดไปถุงดีกว่า
เอาไหมแกงต้องแกง อันนี้เท่าไหร่คะ ข้าวพี่ถุงเดียวจะพอไหมไม่เอาเพิ่มอีกถุง
พอไม่เอาพี่มีกุ้งเต้นพี่พอแล้ว เราจะไปกินข้าวถุงกันต่อครับนะชิวๆครับกับบรรยากาศเย็นนี้ครับนะแต่ว่าผมก็ยังอิ่มอยู่ แต่ว่าจะเอาบรรยากาศให้เพื่อนดูครับว่าเราใช้ชีวิตแบบนักเดินทางจริงครับก็ถึงก็คือใช้เป็นถ้วยเป็นจานกินกันไปปกติเลย
เอาเข้าไปเพิ่มอีกถุงหนึ่งก็ได้นะ
เฮ้ยพี่อิ่มจริงพี่ไม่หิวเอาถุงเดียวพอ ข้าวถุงละ10 บาทนะ ไปรอหมดแล้วโอ้โหมีรังผึ้งด้วยน้องแป้ง ผึ้งเลี้ยงกับผึ้งอะไรน้องแป้งกำลังดูว่าผึ้งเลี้ยงผึ้งอะไรมีผึ้งขายอย่างนี้ด้วยหรอ อ๋อเดินตลาดนั้นเพิ่งเห็นผึ้งมาขาย น้องแป้งไปเลยครับไม่สนใจเลยเนี่ยผมจะกินทั้งรังโชว์เพื่อนเลย จะไปกินที่จะไปถ่ายกินนะ เจ้าของร้านหาย
ใช่ค่ะมันจะหอม
อย่างนี้ขายไปรังเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
แล้วมันจะนุ่มๆละมุนละมุน
ค่ะ ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
อย่างเงี้ยเท่าไหร่น้องสาว
อันนั้น 50บาทค่ะ
แม่อันนี้เท่าไหร่อันนี้ 50 บาท
โอ้ กินสดๆต้องกินสดๆเลยนะถ้าอย่างเงี้ยล่ะเป็นร้อยแน่
อันนี้ประมาณแม่
135 อันนั้น100ค่ะ
โอ้
มีหลายราคาค่ะ อย่างนี้ก็30 บาท30 บาท50
อันนี้
ใช่แล้วจ้า
ขอดูก่อนนะครับโอ้โหกินสดๆนะ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันไหนคะ
ถ้าอย่างเงี้ย
อันนี้70 บาทค่ะ
อย่างงี้น่ะ
ค่ะ แบงค์ร้อยใช่ป่ะ
แล้วแต่หัวน้ำค่ะ
แบงค์50ได้ป่ะ
ได้
เออได้ทอนได้หมด
อันนี้อันนึง
อันไหนดีคะ
เอาอันนี้
เนี่ย
นันนี้นะคะ
อันนี้ราคาเท่ากันปะ
เมื่อกี้อันนี้เท่าไหร่นะ
70
70
อันนี้มันจะ
80อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อ แล้วเนี่ย
อันไหนดีอันนี้200ค่ะ
เอา80พอ
80พอ
จะซื้อไปลองดูครับคงไม่ได้กินหรอก
อ๋อ
<laughs> เอาไปตกปลาดีกว่า
อ๋อเราไปตุกหลังใหญ่
โอ้ มันใหญ่เลยวะนะ
มีค่ะ
มื้อเย็นนี่เป็นมื้อที่อลังการงานสร้างมากเลยเลี้ยงหรือว่าไงครับเนี่ย
อะไรนะคะ
เลี้ยงหรือว่าไงครับ
ไม่ได้เลี้ยงค่ะ
4
เดินหาตามป่าเนี่ยค่ะ
ฮะ โอ้
พอหาได้วันหนึ่ง10 กว่าหลังก็ใส่ถาดแล้วก็ แช่ไว้ในถังเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอครับโอ้โหป๊าดเลย
ค่ะ มันก็จะยังสดอยู่
อ๋อ
ก็ประมาณ3 วันนะคะ
แม่จ่ายตังค์
ถึงจะได้ขนาดนี้
โอ้เหรอครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาแบงค์ร้อยอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยป่ะ ใช่ไปยัง จ่ายตังค์ก่อนนะครับโอ้สุดยอดมากเลยเพิ่งเคยเห็นตลาด
ค่ะ
ของป่า
ของป้าแท้ๆเลยค่ะ ถอนให้นะคะขอสักครู่ค่ะ
ครับ มาเดี๋ยวไปดูอะไรกินกันต่อแล้วดูของกินเที่ยวเลยแป้งแกงเก็บแบงค์20ดิโอ้
ขอบคุณมากนะคะ
ครับนี่ไม่น่าเชื่อครับจะมีของป่าแล้วก็ของอะไรขาย ต้มเครื่องในเอาไหม
2 ถุง 50เลยน้อง
ให้ดูก่อนถ้าสนใจ
แกงอะไรนะ
ต้มเครื่องใน วัว
ขมไหม
ไม่ขมแต่มัน
2 ถุงเนี่ย50ไม่ขมไม่ใส่เพียไม่ใส่ดี
2 ถุง 50เลย
ต้มไทยๆ
แป้งอยากกิน
โอ้โห
จะใส่เพี้ย
มีเพี้ยใส่ต่างหาก
อ๋อ
ถ้าจะกินต้องเอาเพี้ยใส่ต่างหากเอาไหม
แต่ว่าแกงอันนี้มีแล้ว
เอาแล้วแต่น้องแป้งถ้าจะเอาก็เอาได้นะ
ใส่ต่างหาก
ครับไปเดินไป
เอามาเลือกเลย25 25 แล้ว 2 โล 50 บาทแล้วนะค้รับ
ห่อหมกปลาช่อนปลาแห้งโอ
เบอร์ส้ม 2 โล 50โลเดียว25
มีเป็ดพะโล้ด้วยเว้ย
บาทนะจ๊ะ
ว่า
4โล 100 2โล 50
ถอยหลัง ตับ กระเพาะ
ขาย
โลเดียว
เครื่องใน
ยังไงอะ
25
20เอาไหม
อาขินก็ได้เยอะแล้วกับข้าว วันนี้เพียบครับของกิน ป้อนหน่อยเอาดิเอาดิให้พี่ไพ่กระเพาะ
อันนี้มัน เออ
รับประทานกระเพาะ เอาขินเดี๋ยวพอพอดีซื้อกับข้าวมาเยอะครับกินกันน้อย
กินคนเดียว
นี่ มันแตงซัดเครื่องในเป็ด
เป็ดไม่ใช่ เป็ดเหรอ
เป็ด
โลละ25 บาทเลยเจ๊จ๋าต้ม
จ้าส้มวันนี้
เป็ดเหรอ
ใหญ่
หวาน
เป็ด
ครับผม
ทุกกองครับ
ซื้อแล้วไม่ได้รับประทานแล้วเสร็จพี่
อันนั้นผม
ฮะโนเหรอ
โลละ25โลละ 25
น้องอะไร ขอแค่คุณหน้า
น้องอะไร
ส้มโลละ25 บาทครับเดิน
เสื้อบ้า YouTube
น้องแป้ง
มาเลือก
รสชาติดี
<laughs> น้องแป้ง
เลย
นะจ้าหวานหวานเลยจ้า
ค่ะ
ส้มโลละ 25หวานด้วยนะจ๊ะอันนี้เป็นราคาเลือกได้นะเจ๊จ๋า
ออกช่อง YouTube ค่ะใช่แล้วเชียงตุงค่ะ
ครับน่ามีคนรู้จักน้องแป้งเชียงตุงด้วย
25บาทเลือกได้นะจ๊ะ
เสื้อมาได้ไง
แสดงไม่รู้จักพี่นะรู้จักน้องแป้งนะ
ลูกใหญ่ด้วยนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ตังนิ่มครับผมตังไม่แข็งจ้า
ไป
เนื้อมันไม่ฟอตังมันก็ไม่แข็งนะจ๊ะ
ไป
พี่จ๋าด้านนั้นก็ลงมาแล้วนะเลือกเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
โลละ25โลละ
ได้เยอะแล้วนะ
25
ไปต่อ
ส้มผืนใหญ่แบบนี้ขาย
น้ำพริกหน่อยโทษนะครับ
อันนี้น้ำพริกอะไรนะ
อันนี้พ่อธรรมดาพ่อแมงดา
มันไม่หวานใช่ไหม
เอาที่ไม่เผ็ดมีไหมครับน้ำพริก เอาที่ไม่หวานนะครับ
อันที่ไม่หวานนะ
ป้าน อ่ะ
อันนี้ไม่หวาน
เอาอันนี้ขายยังไงคะ
ครับ
10 20ตัวละ100
เอา 10 บาทก็ได้
เอา 10 ก็พอ อันนี้มันอะไรครับเนี่ยข้าวต้มหรือว่าอะไรเนี่ยแหนมหรือว่าอะไร ฮะ
มาตาย
โอ้เยอะจังเลย
คือ
ผึ้งยังหวานนะจ๊ะเลือกได้
ผัดใต้
อ๋อข้าวเหนียว
ของใต้ปะ
ผึ้งหวานหวานเดินมาเลือกได้ตรงนี้จ้ะ
อ๋อครับ
ส้มรสชาติดีนะจ๊ะ
สองถุงนะคะ
หวานหวานเลยจ้าชิมได้นะจ๊ะ
ไม่เคยเห็นนะเป็นขนม
แอปเปิ้ลก็มีจ้าแอปเปิ้ลฟูจิ
ผมไม่รู้ว่าเหมือนข้าวเหนียวย่างหรือเปล่านะแต่ว่าของกินวันนี้เพียบเลย
นะจ๊ะหวานกรอบ สายน้ำผึ้งยังหวานครับวันนี้ลองชิมก่อนได้นะครับสายน้ำผึ้งยังหวานชิมได้เลยครับ
น้องแป้งเอามาอีกหนึ่งถุงนะก็น้ำพริก10 บาทขอบคุณครับ อ่ะโอเคของกินเยอะละ เยอะมากครับนะ
เดี๋ยวส้มหวานหวานเดินมาเลือกได้เลยเดี๋ยวส้มหวานหวานเดินมาเลือกเลยจ้า
ของทะเลก็มีแป้ง ไม่มีปลาซาบะโอ้โห
หวานทุกกองลูกเลือกเลยจ้าอาจจะมีเชื้อ
ปลาซาบะก็มีตลาดที่ดีครับที่ไม่มีเพลงเลยน้อยมาก
ท่านมาถึงณที่นี้แล้วนะครับ แวะมาชิมเฉาก๊วยกันก่อน
ไอ้น้องแป้งแล้วเขาเล่นเครื่องบินหรือว่าอะไรวะข้างบนฟ้านะ ชนกันหรือเปล่านะ
หวานดีนะจ๊ะเลือกได้เลยแอปเปิ้ลยังถูกครับเป็นฟูจิจ้าฟูจิญี่ปุ่นหวานกรอบ
ข้าวโพดดิบข้าวโพดสุกมีหมดโอ้ตลาดนี้อลังการมากเลย
สายน้ำผึ้งน้ำหวานอยู่ด้านนี้นะครับ
นะอัปเดต vlog เลยดีกว่า เย็นนี้ครับนำมาเดินตลาดนัดมากินข้าวกับน้องแป้งครับเดี๋ยวไปแกะกินกันที่พักนะครับ
สายน้ำผึ้งต้องหวานเลือกได้ชิมได้นะครับ
ผมจะซัดผึ้งแล้วก็จะซัด อะไรโชนเพื่อนเลยครับแล้วก็กุ้งตงเต้นวันนี้มีเมนูป้าๆเลยครับ
ส้มหวานนี่นะจ๊ะชิมได้เลยจ้ะ
เมนูของคนซาดิสซื้อมาในตลาด นี่ไงข้าวปุ๊ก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 
อันนี้คืออะไร
แป้งย่างมัน
แผ่นละ5 บาท
แป้งจี้แป้งจี้ ลองชิมสักอันก่อนแล้วก็จะลองชิมอันหนึ่งถ้าชอบก็ซื้อไป
ลองชิม ดูนะ
เอา20 เลย
มันอร่อยอยู่แล้ว เอาไหม
แล้วเอาไปกี่อันที่เยอะแล้วให้เขาไปก่อนก็ได้เอาอันล่างๆไง
มันร้อนอ่ะ
อันล่างอุ่นๆลองกินก่อนแผ่นหนึ่งถ้าติดใจไปหลายๆแผ่นนะ
เอาแผ่นหนึ่งวะ
เอา
กินดูเลยหน้าร้าน เอออร่อยมันค่อย
อร่อย จะเอาก็ซื้อเผื่อไปเลยคล้ายๆ
เอาสองแผ่นนี้ก็ได้
แผ่นละ5 2แผ่นก็ได้10 บาท
เอาสองแผ่นค่ะ
นี่เดี๋ยวหมดตลาดของกินยังเพียบเลย ไอ้นู่นมันเขาเล่นเครื่องบินหรือว่ามันดังบินบนฟ้านะเขาเล่นหรือว่าเขาขายครับ
เขาเล่นเนาะ
อ๋อเขาเล่นนะ <laughs> เราไปกันต่อครับนะก็ไปดูผลไม้มั่ง โอ้ ก็เดี๋ยวน่าจะออกตลาดแล้วน้องแป้งพอยัง เยอะครับนะเดี๋ยวจะไปแกะกินกันแล้วนะครับก็สุดยอดมากครับวันนี้ที่ตลาดนัดที่หนองปลือครับใหญ่มากครับ ผมถูกใจนะคือมีผึ้งป่าขายด้วยอ่ะไม่น่าเชื่อเลย นะแต่ก็ได้เห็นครับนะของทะเลมีหมดเลยนะ ป๊าดอยู่ไกลจากเมืองกาญพอสมควรครับโอเคนะแล้วเจอกันครับ พระอาทิตย์รับขอบฟ้าสวยมากดูก่อน โอ้โหครับ เพื่อนๆดูบรรยากาศที่พระอาทิตย์กำลังรับขอบฟ้านะสวยมากดู รับไปแล้วดูเมื่อกี้เห็นแวบๆไปแล้ว นู่นอุ้ยแป๊บเดียวเองเดินมารถก็ดับแล้วโอเคไปกินข้าวกันครับ นี่เรากินผึ้งครับน้องแป้งก็จัดเต็มครับ อันนี้ทั่วไปครับนะนักเดินทางจริง สุดยอดครับวิวเถียงนาด้วยแหลม สวยมาก พระอาทิตย์หายไปแล้ว ว้าพระอาทิตย์ไปแล้วแค่ช่วงเสี้ยวนาทีเดินเราจะตลาดปะ ที่เก่าเวลาเดิมเลย นี่ น้ำก่อนเลยแล้วก็ นี่โอเค
โตสิจริงๆไม่ได้
นี่ก็ดีมันไม่มีที่นั่งอ่ะก็เดี๋ยวอันนี้ตั้งกล้องตรงนี้เลย โอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวจะชิมผึ้งให้เพื่อนดูผมว่าผมคง กินได้แต่น้ำอ่ะแล้วก็จิ้มกับไอตัวรังมันนะครับทำไมไม่เข้าใจว่าทำไมอันนี้80ทำไมอันนั้นมัน100ตรงนั้นก็หายแต่หัวน้ำผึ้งหรือเปล่าตรงนี้น่าจะเป็นผึ้งมิ้นหรือเปล่าอันนั้นน่าจะเป็นผึ้งหลวง แล้วก็กุ้งเต้นนะเดี๋ยวจะผสมให้เพื่อนดูเลย น้องแป้งซัดแกงจืดครับแล้วก็น้องแป้งก็จะมี เครื่องในเป็ดน้องแป้งนะ
อืม
ตอนแรกนึกว่าเป็นเครื่องในไก่แล้วเครื่องในหมูหรือเครื่องในวัว
ไก่
ไก่ อุ้ยขนมกับหล่นครับเนื้อปลาเค็มไข่เต่า ก็สดๆร้อนๆนี่ก็หากินยากนะ ว้าวนี่ เสียงเครื่องบินนะที่เขาเล่นกัน เขาเรียกว่าอะไรตกใจหมด นะเมื่อกี้พระอาทิตย์รับขอบฟ้าไปแล้วครับมันรู้สึกว่า โอ้สวยงามตามท้องเรื่องเลยน้องแป้งก็ซื้อแป้งมาเมื่อกี้นะเก็บไว้ทุกคนแล้วอันนี้พุทราเก็บไว้กินรอบดึกได้ไม่เอาครับเดี๋ยวผมจะ ทำการปรุงอาหารของเราดีกว่าด้วยการเอากุ้งใส่ครับ เครื่องครับในนี้ครับมันจะกุกกักกุกกักกุกกักเลยนะเขาล้างมาแล้วเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นอยู่นะช้อนมาจากในถังใหญ่ๆเลย ทำไมถือให้พี่หน่อยดิ
ตั้งเลยไหม
พี่ผสม
ตั้งนี้เลยตั้งนี้เลยจะให้เห็นวิว
ไม่ต้อง จะตั้งตรงนี้มันเตี้ยไป ลองดูกันครับว่าเห็นไหม โอเคน้องแป้งได้อยู่ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับเพราะว่า น้องแป้งอยากให้เห็นวิวครับผมก็ พอได้อยู่นะ เกิดได้ไหม แต่ผมน่าจะสูงกว่าอยู่แล้ว ต้องไปไกลๆหน่อยนะต้องไปนั่งตรงนู้นนะโต๊ะนี้ห้ามขยับเลยล้มเลยกล้อง แป้งต้องขยับไปหน่อย มุมๆเลย นั่นแหละ นะไม่เป็นไรนะ โอ้โห โดนละโดนโต๊ะละ กุ้งเต้น นี่ เต้นแป๊บเดียวแค่เดินตลาดไปหมดละ เพิ่งจะเห็นเขาเล่นไอ้เครื่องร่อนเครื่องร่อนคล้ายๆเครื่องบิน น้องแป้งหิวเขาไม่สนใจแล้วอาการนี้ไปกินเต็มที่ไป ไม่รู้เพื่อนเห็นหรือเปล่า โชว์ก่อน เล่นหน้ากล้องเลยนี่กุ้งเต้นกุ้งเต้น นี่นะครับกุ้งเต้น ที่หนองปลือ น่าไปจับได้ไปช้อนได้ครับเขาซื้อบางทีเป็นถังๆเลย โอ้โห มันไม่เต้นเลยครับช่วงเวลาแป๊บเดียวเองไปแล้ว เขาให้กุ้งมาเยอะมากเครื่องน้อยน้ำลายไหลว่ะ เฮ้ยที่มีผักไว้แบบใส่ถุงเดียวกันเลย อ่ะชิมกุ้งเต้นก่อน ไม่ถูกพี่อะ อร่อยมาก กับเบอร์ ได้กินครับ ข้าวนี่จะเป็นอะไรที่แรมเลย ว้า
กินไหม
อะไรนะพี่ก็เรา ไม่เอา แป้งเส้นป่ะ น้ำพริกไม่กินนะเมื่อกี้น้องแป้งก็ซื้อน้ำพริกมา10 บาทร้านแฟนคลับนะเราไม่ได้แฟนคลับคือรู้จักน้องแป้งอะเราไม่ได้ดังขนาดนั้น กุ้งเต้นอร่อยมาก โดนใจครับ อร่อย นี่ ที่เด็ดมันอยู่ที่ผึ้งที่เขาบอกว่าขอตีมากว่าจะรวมมันนี่คือไปหาตีเอาไม่ได้เลี้ยงนะครับ ผึ้งป่าแต่ คือผมจะกินแค่หัวน้ำหวานมาแค่นั้นแหละไม่ได้เอาตัวมากินเลยนะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นขี้ผึ้งนั่นเลย เป็นผึ้งมิ้นท์นะขออนุญาตเอาแต่หัวนะก็แล้วกันนะครับเอาลังนี้เอาไว้งั้นแหละ กินกับข้าวต่อ นี่ ผึ้งต่อยปากงานเนี้ย มันผึ้งเยอะเลย ว้าว ผมใจค่อยหลาย ไม่เข้าใจว่าทำไมลังใหญ่80เอาหัวน้ำหวานน้อยๆ น้อยกว่า ถ่ายพี่หน่อยดิ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องแป้งถือครับว่า ผึ้งนี่มันสุดยอดมากเลยหัวน้ำหวานล้วนๆเลย น้ำจะติ่งๆเลยบำรุงกำลังครับ หวานเข้าคอ โอ้ยน้ำหวานจดครับก็ เรากินต่อนะกินข้าวก่อน โอ้โหโคตรอร่อยอ่ะนะไม่ควรพลาดครับดูน้ำหวานนะ เดี๋ยวเราเอาไว้ต่อช็อตเดี๋ยวกินโดบต่อนะเพราะพอดีเดินทางไกลมากเลยครับแล้วก็ เสร็จสิ้นภารกิจการไปแจกของให้กับน้องๆแล้วรู้สึกสบายใจนะต่อไปนี้ก็คือการเดินทางกลับแล้วนะพาน้องแป้งไปส่ง ก็น่าจะจบแล้ว นะรอลุ้นว่าจะเจอซิมพักหรือเปล่าให้รอลุ้นนะผมยังไม่แน่ใจนะว่ายังไงพอดีน้องซิมพักเขาก็น่าจะ อยู่กับการเดินทางท่องเที่ยวไปในแนวเขานะแต่ว่าก็คือเขาจะอาจจะขอกลับด้วยหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเดินทางไปด้วยกันนะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันทางของอันแน่ทุกกินที่นอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับวันนี้ก็ทำอีกหนึ่งคลิปนะแล้วก็น้องแป้งเชียงตุงด้วยก็ทำอยู่ครับอันนี้เป็น Vlog ช่องอันแน่ดิจังเกิลไปนะ ก็รู้สึกประทับใจมากใช้ชีวิตบนเส้นทางการเดินทางจริงนะชีวิตที่ไม่เหมือนใครนะบ้านนี่คือทั่วประเทศเลยที่มีแม้แต่ทั้งถนนปั๊มแล้วก็สถานที่ที่พอจะพักพิงได้ครับโอเคแล้วเจอกันนะครับไปละ